สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษ ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนาเมษท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ ชาวราศีเมษทุกท่านคะ ช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างคลิปนี้จะบอกการงานการเงินความรักและสุขภาพให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะเอาละค่ะโดยภาพรวมชาว ราศีเมษในช่วงเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่ท่าน ค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะท่านจะได้รับโอกาสดีๆมีคำว่าโชคลาภและข่าวดีเกิดขึ้นนะคะมีคำว่าคาดไม่ถึงเกิดขึ้นมีคำว่าปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นและที่สำคัญ สิ่งใดก็ตามที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ สุดท้ายแล้วท่านจะได้มาซึ่งเกิดจากความที่ว่าหนึ่งท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะเป็นคนที่ทำอะไรทำจริงใจใหญ่ใจนักเลงมีความเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่น สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะจงส่งจึงส่งผลให้ท่านนั้น มักจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านทำนะคะได้ไปในสถานที่ที่อยากไปได้ พบได้สัมผัสกับบรรยากาศแปลกใหม่ได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มขึ้น และ ค่อนข้างที่จะจู้จี้ขี้บ่นใจร้อนนะคะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่า ให้ท่านนะคะระวังคำพูดที่ ทำร้ายจิตใจคนฟัง และต่อมานะคะ ไม่ว่าท่านจะตัดสินใจอะไรก็ตามให้มีสติให้มากขึ้น คิดให้เยอะๆก่อนที่ท่านจะตัดสินใจถ้าท่านระมัดระวังอารมณ์และคำพูดของท่านได้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับท่านค่ะเอาละ ภาพรวมนะคะท่านค่อนข้างที่จะโชคดีนะมีข่าวดีและมีสิ่งที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นแล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างต้องระวังอะไรบ้างมารับฟังกันได้เลยค่ะในเรื่องของการงานนะคะชาวราศีเมษท่านจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของการงานนะคะท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในเรื่องของการทำงานหาเงินเพิ่มจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงานท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขยันทำงานเก่งนะคะผู้คนรอบข้างเมตตาช่วยเหลือดีผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนส่งเสริมในวันที่ท่านมีปัญหามักจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านใดที่ทำงานประจำท่านจะสัมผัสได้เลยว่าเดือนนี้นะคะ คนรอบข้างค่อนข้างที่จะ อัธยาศัยดีกับท่านยิ้มแย้มแจ่มใสกับท่านมากขึ้น ไม่ค่อยจะนำเรื่องที่ทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจหรือว่าทำให้ท่านน้อยใจเข้ามาบ่อยเหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะถ้าท่านติดขัดมีปัญหาให้ท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือได้เลยนะเดือนนี้ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์ปากหวานพูดเพราะมักจะได้รับแต่สิ่งดีๆแต่ถ้าหากพูด ด้วยอารมณ์หงุดหงิดโมโห ระวังจะกลายเป็นคนที่มีศัตรูโดยที่ท่านไม่รู้ตัวนะคะเหมาะแก่การพูดคุยค่ะไม่ว่าท่านตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จคือพูดง่ายๆการกระทำของท่านนะคะถ้าท่านทำดีคิดดีจะได้รับสิ่งดีๆแต่เมื่อใดก็ตามนะคะ ที่ท่านพูดเพราะอารมณ์หงุดหงิดโมโหบอกได้เลยว่า จะมีเรื่องราวที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นกับท่านนะคะ และเป็นเรื่องที่ท่านจะต้อง อ่า คือจะท่านจะกลายเป็นคนที่มีศัตรูโดยที่ท่านไม่รู้ตัว ฉะนั้นระวังคำพูดนะคะและมีดวงได้ช่วยเหลืองานของคนอื่นด้วยนะจะได้ทำงานค่อนข้างที่จะหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันมีงานใหม่ๆเข้ามาท่านได้รับผิดชอบนะคะจะมีคำว่าปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นในเรื่องของการงานมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำได้รับงานอิสระฟรีแลนซ์นะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่อะไรก็ตามที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นมักจะเกิดขึ้นเสมอมีทั้งเรื่องที่ดีและเป็นเรื่องที่ทำให้ท่านแอบวิตกกังวลใจอยู่บ้างเหนือสิ่งอื่นใดถ้าท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือนก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับท่านแหละแก้ไขกับปัญหาได้ท่านจะได้รับการยกย่องจากคนรอบข้างคนจะไว้ใจและเชื่อมั่นในตัวท่านมากขึ้นนะคะ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหม่ หรือท่านจะค้นพบช่องทางการขยับขยายตลาด เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของชาว ราศีเมษนะคะอยากทำอะไรทำเลยนะแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็อย่าทำอะไรตามใจตัวเองก็พอระวังอารมณ์และคำพูดให้มากๆให้ท่านลองสังเกตตัวเองดูก็ได้นะเดือนนี้ท่านใจร้อนและปากไวพอสมควรใครทำอะไรผิดนิดหน่อยนี่โอ้โหตำหนิทันทีนะคะฉะนั้นอะไรที่ไม่ถูกต้องถ้าไม่เสียหายก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นบ้างก็ได้นะคะให้ ให้ท่านนั้นใจเย็นลงบ้างนะต่อมาในเรื่องของการเงินการเงินของชาว ราศีเมษเดือนนี้การเงินไม่มีปัญหานะใช้คำว่าเงินไม่มีปัญหาเพราะว่าท่านค่อนข้างที่จะรายรับเข้ามาดีพอสมควรนะคะท่านเป็นคนที่ ขยันหาเงินเก่ง และบางท่านนะคะ ท่านใดที่เป็นนักลงทุน หรือท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ช่วงนี้เป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการหาเงินนะคะ บางท่านจะค้นพบช่องทางการขยับขยาย หรือว่าค้นพบช่องทางใหม่ๆ ด้านการหาเงินเพิ่ม ตั้งใจที่จะซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไร ตั้งใจที่จะซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรก็ตามจะสำเร็จนะคะ จะได้ไปยังสถานที่ที่ท่านอยากไป ได้พบเจอกับคนเก่าๆที่ท่านรู้จักแต่ว่าไม่ได้เจอมานาน หรือบางครั้งนะคะ อาจจะได้ไปยังสถานที่แปลกใหม่ ซึ่งท่านยังไม่เคยได้ไปมาก่อนก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวก็ได้นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่การเงินเข้ามาดี บางท่านมีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะ หากที่ผ่านมาการเงินของท่านนะคะ รายจ่ายมากกว่ารายรับหมุนเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตยังไม่พอใช้ เรียกได้ว่าโอ้โห ท่านเป็นคนหาแต่ภาระนี่ต้องแบกรับเยอะนะคะ ท่านใดที่เป็นเสาหลักของครอบครัว ถ้าที่ผ่านมาท่านค่อนข้างที่จะหนักใจ เดือนนี้ท่านจะ หมุนเงินได้คล่องขึ้น ได้ใช้ได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้ แต่อยากจะขอเตือนนิดนึงนะคะ ท่านใดที่จะซื้อสิ่งของในช่วงเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าท่านจะซื้ออะไรก็ตาม ซื้อให้ตัวท่านเอง หรือซื้อให้คนที่ท่านรักและเคารพนะคะ ให้ท่านดูร้านที่ได้มาตรฐานนิดนึงนะ ระวังเจอพ่อค้าแม่ค้าที่มีเล่ห์เหลี่ยม โอนเงินแล้วไม่ส่งสินค้า หรือว่าได้สินค้าที่ไม่ตรงตามที่ท่านต้องการ ดูให้ดีๆนะคะ เพราะท่านมีดวงจะเสียเงินที่ในส่วนที่ท่านไม่สมควรจะเสีย แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วหมุนเงินได้มีโชคลาภด้านการเงิน นะคะ พูดคุยเรื่องผลประโยชน์ เรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องงานจะสำเร็จ ปากมีเสน่ห์ให้ท่านอาศัยจังหวะดีๆนี้นะคะ พูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญได้เลยนะ และแน่นอนท่านจะได้ไปสถานที่ที่ท่านอยากไปนะคะ จะได้พบปะผู้คนมากหน้าหลายตา เดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างมีความสุขนะคะ เมื่อใดก็ตาม ที่การเงินมีปัญหาจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย มีคนคอย support หนุนหลังท่านด้านการเงินนะคะ แต่ว่าจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องใช้จ่ายเงินไปกับบ้านและรถเยอะขึ้นนะ อาจจะรถเสียของในบ้านพังเสียหายก็เป็นไปได้ หรือจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและรถ ซึ่งเป็นรายจ่ายที่ท่านจ่ายประจำเข้ามาก็เป็นไปได้นะคะ ซึ่งตรงจังหวะนี้พอดีประกันต่างๆอะไรก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ในเรื่องของความรัก เดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขนะ โดยเฉพาะคนโสด ความรักในคนโสดในช่วงเดือนนี้ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะ สุขยังไง สุขที่ คือพูดง่ายๆท่านมีโอกาสได้พบเจอคนที่ท่านถูกชะตา อาจจะเจอกันจากโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ คนที่มาจากทางไกล หรือเดินทาง เพื่อทำงานเพื่อติดต่อผู้คนแล้วเจอเออถูกชะตาอาจจะมีการสานต่อความสัมพันธ์หรือว่าคุยกันนะคะมี มีมี มีคำว่า ใจฟูเกิดขึ้นกับคนโสดท่านใดที่มีคู่มีครอบครัวแต่งงานแล้วนะคะโอ้ เดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขนะล้านลาได้ใช้ชีวิตในส่วนคือพูดง่ายๆ ท่านจะมีความสุขมากขึ้นนะคะคู่ครองคนรักก็ไม่ค่อยทำอะไรให้ท่านมีความรู้สึกว่าหงุดหงิดโมโหเท่าไหร่นักนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็อยากให้ท่านระมัดระวัง นิดนึงถ้าคู่ครองคนรักทำอะไรที่ไม่เข้าตาท่านก็ มองข้ามไปบ้างนะคะไม่ต้องถือสาหาความนะเพราะว่าเขาจะคอยช่วยเหลือท่านดีนะคะในช่วงเดือนนี้คู่ครองรักน่าดูนะสายเปย์ได้คู่ครองสายเปย์เลยล่ะเขาจะพาท่านไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่หรือว่าอยากท่านอยากได้อะไรอะไรที่ไม่เหนือเกิด เหนือความสามารถเขาจะซื้อให้ท่านได้นะคะด้านสุขภาพของชาว ราศีเมษเดือนนี้นะคะสุขภาพของท่านไม่มีปัญหานะ ระมัดระวังสุขภาพใจก็พอเพราะว่าท่านค่อนข้างที่จะคิดเยอะ นะคะคิดคิดในสิ่งที่ไม่ใช่คิดเรื่องไร้สาระนะคะท่านใช้ความคิดเรื่องงานหรือว่าอาจจะกำลังวางแผนที่จะทำอะไรบางอย่างอยู่ส่งผลให้ใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะระมัดระวังอาการปวดหัวเท่านั้นแหละหรือไม่ก็อาการนอนไม่หลับนะคะ โดยภาพรวมในช่วงเดือนนี้นะคะชาวราศีเมษเป็นเดือนที่ดีสำหรับท่านนะคะแต่ให้ระมัดระวังในสิ่งที่เตือนก็คืออารมณ์และคำพูดนอกนั้นไม่มีปัญหานะถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นจริงๆท่านนะเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วเอาอยู่กับปัญหาทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะมีดวงได้สิ่งของด้วยนะมีดวงได้ในสิ่งที่ท่านไม่คิดว่าจะได้นะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ